สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เช้าวันนี้นะครับ ขอให้เป็นวันแห่งความสุข อีกวันหนึ่งไม่ได้ออกกำลังกายมาหลายวันแล้ว นะครับ ตามสถานการณ์นะครับฝนตกมั่ง แล้วก็ มีงานบ้างนะครับ ตื่นสายบ้างนะครับ แต่เราก็ต้อง คำนึงถึงว่า ควรออกกำลังกายนะครับ อยู่ในที่อากาศบริสุทธิ์นะครับหนึ่งนาทีมีความสุข กับนิรันดร์ปิ่นทองสถานการณ์โควิดวันนี้นะครับ ก็ถือว่า ต้องช่วยกันนะครับ ต้องช่วยกัน คนละไม้ละมืออย่างน้อยก็คือ ปัจเจกคนก็คือแต่ละคนแต่ละคนต้องดูแลตัวเองนะครับ ให้ร่างกายแข็งแรงไม่ป่วยไม่อยู่ในที่ที่ เรียกว่า อันตรายนะครับ พยายาม ทำร่างกายให้แข็งแรงนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีไม่ป่วย ขอบคุณครับ